สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผมวันนี้เราจะมาทราบประวัติของหนุ่มสุดหล่อแทนตะวันทัดเดโอนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงในละครเรื่องฮักหลาย มายเลดี้ นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันเราฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แทนแทนตะวันทัดเดโอมายอริแม็กจิโอริเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะครับผมชื่อเล่นว่าแทนซึ่งเป็นนักแสดงนักนายแบบและนักกีฬาลูกครึ่งไทยของอิตาลีนั่นเองซึ่งเขาได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีซึ่งเขามีผลงานละครเรื่องแรกนั่นก็คือเลือดมังกรตอนเสือในบทบาทของเสือวัยเด็กนั่นเองซึ่งออกอากาศทางช่องสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองนะครับผมและเขาก็ได้ประกวด Smart Boy ในปี สองพันสิบเก้า ในการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทส สองพันสิบเก้า ซึ่งเขาก็ได้รับรางวัลชนะเลิศซึ่งเขาก็มีน้องชายชื่อปราณตะวันฟิลิปโปมายอริเหมือนกันนะครับผมปัจจุบันอาศัยอยู่กับครอบครัวที่ประเทศไทยนั่นเองเขาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมศึกษาโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองแทนตะวันเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีตามที่ได้บอกไปแล้วนะครับผมคุณผู้ชม และปัจจุบันเขาก็ได้ลงนามเป็นเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดของช่อง เจ็ด เอช ดี นั่นเองและนอกจากนี้เขายังเล่นกีฬาด้วยแทนตะวันเริ่มเข้าสู่วงการเป็นนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาเทนนิสชนะเลิศ สอง รายการในศึกการแข่งขันกีฬาเทนนิสเยาวชนระดับประเทศไทยและเป็นนักกีฬาเยาวชนระดับประเทศอีกครับข้างนะครับคุณผู้ชม ทั้งเก่งทั้ง หล่อขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมถือว่าผลงานต่างๆก็เป็นที่ยอมรับของหลายๆคนเลยนะครับผมซึ่งผลงานละครโทรทัศน์ของเขาก็คือเลือดมังกรตอนเสือนั่นเองและก็มาตอนเลือดมังกรตอนกระทิงเลือดมังกรตอนหงส์และต่อมาเขาก็ได้มาแสดงละครออกอากออกอากาศทางด้านของ พี พี ที วี นั่นเองนะครับผมเสน่ห์ร้ายอุบายรักซึ่งรับบทเป็นตอนวัยเด็กนั่นเองและต่อมา เขาก็ได้เข้ามาเซ็นสัญญาในสังกัดของทางช่อง เจ็ด เอช ดี นั่นเองนะครับผมกับละครเรื่องแรกสามีชั่วคืนรับบทเป็นคชาฮักหลาย มายเลดี้ เป็นไตรทัพนั่นเองที่กำลังออนแอร์อยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมและลูกผู้ชายหัวใจเพชรรับบทเป็นเพชรนั่นเองและยังมีละครสั้นทั้งหมดที่ออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี ก็คือฟ้ามีตาตอนทุกครั้งที่ได้ยินคำนี้รับบทเป็นฟิล์มและ ตอนนิรยภพฟ้ามีตาตอนผู้รอดรับบทเป็นยมนิวัฒน์นั่นเองนะครับผม ทั้งเก่งทั้งหล่อขนาดนี้เราก็ต้องรอติดตามชมกันดูว่า พระเอกคนนี้สามารถที่จะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของทางช่องเจ็ดสีได้อีกยาวนานอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเราก็ต้องรอลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับเขากับผลงานละครเรื่องใหม่ๆที่ตามมา